มาช้านะ
อะไรครับ
<laughs> ไม่มีคนเคยบอกเราไม่โฆษณาเยอะบอกเราโฆษณาทีเดียวไง
อ่า อืม
สถานีฟรีทีวีเขาโฆษณาบ่อย
ครับ
แม่นั่งสามนาทีโฆษณาสี่นาที
ได้ เนื้อหาข่าวมีอยู่ไม่เท่าไหร่
คุยสี่นาทีโฆษณาสามทีของเราไปโฆษณาแล้วเราก็ยาวยันบ่ายโมงห้าสิบนู่นน่ะคือเกือบชั่วโมง
เออ ครับ อืม
น้ำลายแห้งเลยพิธีกรน่ะ <laughs> กลับบ้านกลับช่องกลับไปทำงานกลับห้องหับ
กิน กินน้ำไปสามลิตร
สลบเออนะครับ อ่ะเดี๋ยวประเด็นจะมานะครับ ดูข่าวเบาๆหน่อยเบามากเลยนะเห็ดประหลาดโผล่โคนต้นโพ
ครับ
ชาวบ้านจินตนาการเป็นหัวสิงโต แห่ขอโชคลาภเพียบ
ครับ
อาชานี่ของมติชนเขารายงานมา
เออเห็ดนะเห็ดอะไรอะพันธุ์
เหตุเกิดที่อยุธยานะครับ เหตุประหลาดครับ
เห็ดประหลาด
เขาไม่บอกเหตุอะไรเขาบอกเหตุประหลาด
<laughs> มีพันธุ์นี้ด้วยเห็ดเห็ดประหลาด
เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุอะไร
เออ
นะฮะคล้ายหัวสิงโตเชิดคู่กับมังกรอ้าปากกว้างสันจมูกโด่งเห็นดวงตาเพ่งออกมาอย่างเด่นชัดขนาดนั้น
อ่าครับ อ่า อืม
ได้ได้ทำการเอาเห็ดไปหมุนในวงล้อแล้วปรากฏตัวเลขดังนี้
ครับ
ความกว้างของดอกเห็ดวัดได้สามสิบเซนติเมตร
เออ
สูงสิบห้าเซนติเมตร ตุ๊ดตุ๊ดจบข่าว
เออ
อบต.ขอร้องห้ามลูบคำเกรงว่าเห็ดจะเฉาตายเสียก่อน
อ่า
ห้ามลูบคำเห็ดห้ามเอาแป้งไปโรยแล้วขูดเห็ด
อ่า
เพราะเลขจะไม่ติดเห็ดออกมานะครับกรุณาเชื่อฟังเจ้าหน้าที่อบต.ท่านใดอยู่ที่อยุธยา
เออ อนุรักษ์ไว้ด้วยนะต้องอนุรักษ์ไว้ด้วยนะ
ส่วนประเด็นวันนี้นะครับคุยเรื่องคอรมอปูสามฮะ
ครับ
พอดีเดลินิวส์เขาเขียนไม่ได้น่าสนใจ
อ่า
นี่ฮะ ปรับคอรมอยิ่งลักษณ์สามกับญัตติถูกซักฟอกคือเขาถามว่าปรับคอรมอปูสามแล้วสังคมไทยได้อะไรก็ถามคุณผู้ชมอ่ะ
ครับ
คุณผู้ชมได้อะไรและสังคมได้อะไรไหมปรับคอรมอปูสาม เพราะเขาบอกมานะฮะบอกว่าเนี่ย ถ้าเป็นการเมืองในอดีตเมื่อมีการปรับครม.อาจจะมีความไม่ต่อเนื่องนโยบายเกิดขึ้นแต่สำหรับการเมืองในปัจจุบันที่ถูกตีกรอบด้วยคำสัญญาด้วยสารพัดนโยบายสารพัดประชานิยมเมื่อว่าใครเข้ามาทำหน้าที่ก็ต้องทำตามสิ่งที่เรียกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
ครับ อ่า
เขาบอกว่าการปรับครม.ยิ่งลักษณ์สามจึงน่าจะเป็นแค่หนึ่งปรับเพื่อแก้ปัญหาภายในของพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำ
ครับ
อ้าวก็ไปตรวจภายในก็จบนะ ใช่ไหมต้องปรับคอรมอหรือเปล่า
อย่าเลยหมอเหนื่อยเดี๋ยวถามเยอะเดี๋ยวก็ถามเยอะคนไข้ถามเยอะ
เอาเหรออ๋อมีปัญหาภายในใช่ไหม
อืม
สองใช้จังหวะทางการเมืองที่พอเหมาะพอเจาะแก้เกมพรรคประชาธิปัตย์ที่ประกาศยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชมฮะสังคมไทยได้อะไร
อืม ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะคุยนะครับเป็นเรื่องเบาๆละครเรื่องแรงเงาเคยดูกันไหมครับ เฮียนพเคยดูไหมครับ
ไม่ดูครับ
ละครเรื่องแรงเงาทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสามดังมากฮะมุนินมุตาฮะไป
เออเพราะผมไม่ใช่ผอครับ
ไปดูครับไปดูนะครับไปดูนะครับทุกคนนี่เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กทวิตเตอร์นี่มีแต่เรื่องนี้ฮะ
ผมไม่ใช่ผอ อืม เต็มไปหมด นะฮะ
เราก็เลยเอาบ้าง
เหมือนยุคยุคเลยาเนาะฮิตเหมือนยุคเลยานะ
ใช่ อันนี้มุนินมุตาฮะ
อ่า
มูลนิธิหญิงไทยจวกแรงเงาเนื้อหารุนแรง
ครับ
มูลนิธิหญิงไทยก้าวไกลต้านละครแรงเงาเนื้อหารุนแรงฮะธงวัฒนธรรมเสนอฉายหลังสี่ทุ่มร่วมกบวดูแลเรตติ้ง คุณผู้ชมได้ดูละครเรื่องนี้หรือไม่ครับหรือคุณแม่บ้านได้ดูแฟนสามีภรรยาลูกเล็กเด็กแดงได้ดูหรือไม่คิดเห็นยังไงกับละครเรื่องนี้แล้วเราจะมาว่ากันว่ามูลนิธิหญิงไทยเขาว่าอย่างไงบ้าง
อืม อ่า ครับ
มันรุนแรงหรือไม่รุนแรงมัน
ที่ผมว่าเขามองเรื่องเรื่องของ เมียหลวงเมียน้อยแหละตบตีกันแย่งผู้ชายไงนะครับอืม
อ่าเมียหลวงเมียน้อยตบตีแย่งผอนะฮะ
อืม
ผัวคนอื่นเนี่ย
อ่า
นะฮะคิดเห็นยังไงเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
ส่วนอย่างอื่นนะครับ มีอะไรบ้าง เรื่องม็อบนี่เดี๋ยวเราก็จะคุยให้ฟังนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ตั้งขึ้นเป็นประเด็นเพราะว่ามีหลายข่าวเนี่ยน่าสนใจรวมทั้งบทสัมภาษณ์หรืออย่างบทวิเคราะห์นะฮะอย่างเช่นของ Post Today เนี่ยนะครับก็บอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่า
ครับ
ม็อบไม่น่าจะปลุกขึ้น
อืม
เขาว่าอย่างนี้เลยนะ
ม็อบหมดสภาพ
เออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ครับยังไม่ได้มีสภาพคือถ้าเกิดคำว่าหมดสภาพหมายถึงว่าชุมนุมมานานจน
ไม่ใช่ อ่าไม่มีสภาพ
หมดเรี่ยวหมดแรงแบบที่เขาชุมนุมกันนานๆงั้นเออเหนื่อยแต่นี่คือยังคือยังไม่ได้ปลุก
อ๋อ เหนื่อยเหนื่อยอืม
ปลุกไม่ขึ้น แล้วประเด็นมันคือว่าพลเอกบุญเลิศ คือ แข็งแรงพอที่จะเป็น แกนนำหรือไม่
ดึงดูดผู้คนที่จะมา
เออแล้วถ้าเกิดคนมาน้อยนั่นคือเสียรังวัดนะยิ่งเป็นการทำให้รัฐบาลเนี่ยดูดีขึ้น
ครับ อืม
ถูกไหมครับนั่นหมายความว่า เออเนี่ยเนี่ยม็อบต้านจุดลำบากไม่จะเทือนเก้าอี้ปู
อืม
นะฮะนี่ เขาเขาวิเคราะห์มาม็อบต้านจุดลำบากไม่เทือนเก้าอี้ปูของโพสต์ทูเดย์
ครับ
เออเนี่ยเพราะพลเอกบุญเลิศเนี่ยมากับองค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยนะฮะเขาก็บอกมาว่าองค์กรนี้ก็ก่อตั้งตั้งแต่มิถุนาที่ผ่านมานะมีการเดินสายทำบุญ หกสิบจังหวัดทั่วประเทศ
อืม
นะครับเนี่ยแล้วก็มีขาเก่าๆแล้วฮะที่ ที่ร่วม อยู่ในองค์กรคือเป็นขาประจำที่เกียรติคุณทักษิณ
อืม
นะครับ อย่างเช่นนายปราโมทนาคอนทัพนายวลินทร์เทียมจรัสนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะแล้วมีเสอ้ายเป็นหัวหอก
ครับ
เออ คำถามคือว่าเอาตัวเลขมา มาเป็นเครื่องมัดคอตัวเองทำไมเช่นบอกว่าถ้าไม่ถึงพันจะไม่ประชุมนุมต่อละถ้าไม่อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมันเลยกลายเป็นเหมือนว่าถ้าเกิดมาน้อยอ่ะบางทีคนมันเขาอาจจะไม่ชอบรัฐบาลแต่เขาขี้เกียจไปก็ได้ไงใช่ไหม
อืม เออแถวนั้นรถติด
เออเงี้ย
อืม
ปุ๊บมันก็เป็นตัวแล้วเกิดคนไปน้อยมันก็ยิ่งเป็นตัวบอกว่าโหเห็นไหมแล้วยิ่งเป็นตัวฟอกรัฐบาลเข้าไปใหญ่
อืม
เออเกมนี้ลึกซึ้งมาก ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงอะไรกันแน่
ครับ
นะฮะเนี่ยแต่ตัวเสี่ยอ้ายเขาก็บอกว่าเขาเคยช่วยหาเสียงกับพรรคประชาธิปัตย์แต่ปีสองห้าสองหก พอท่านชวนมาเป็นรัฐบาลผมก็ไปเป็นหัวหน้าฝ่ายเสกลาโหมและเป็นพลเอกสมัยนั้นกับคุณสุเทพ
อืม
ก็สนิทพรรคนี้ผมรู้จักเยอะแต่เครื่องไหวครั้งนี้ผมไม่ได้ยินกับพรรคประชาธิปัตย์ ตรงนี้เองจะเป็นจุดอ่อนในฝ่ายพรรคเพื่อไทยใช้โจมตีได้ว่าเป็นกระบวนการแยกกันเดินรวมกันตีกับ กับกันกับฝ่ายค้านโดยมีเป้าหมายเพื่อล้มรัฐบาล
อืม
คือจุดประสงค์ที่เขาบอกคุณเสอ้ายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอยากให้มีการปฏิวัติโดยประชาชนและให้มีคณะบุคคลขึ้นมาบริหารประเทศแทนนักการเมือง สามถึงห้า ปีเอออันนี้ฟังแลดูเป็นไง
ครับ อืม
คณะบุคคลมาจากไหน
อืม
มีภารกิจสำคัญได้แก่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มการศึกษาสร้างจริยธรรมแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน
ครับ
สร้างการเรียนรู้ให้กับประชาชนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
อ่า
เออแต่ตรงนี้ฟังแลดูก็น่าสนใจนะเพราะอย่างที่ผมเคยบอกนะฮะว่าไอ้แก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่แล้วอ่ะที่ปฏิวัติรัฐประหารนั่นน่ะ
ครับ
เขียนมาแล้วให้นักการเมืองเป็นรัฐมนตรีเหมือนเดิมมันก็จบไง
อืม
สสเขตต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีใช่ปะ
อืม
จะนายกมาจากเลือกตั้งโดยตรงหรือนายกจะมาจากสภาอะไรเนี่ยนะเสร็จแล้วนายกเนี่ยเป็นคนเป็นคณะเลือกคณะรัฐมนตรีอาจจะเป็นนักวิชาการจะเป็นใครก็ได้ที่ผู้เชี่ยวชาญแล้วมานั่งเสร็จแล้วสสเป็นแค่สสเขต
อืม อืม
สสเขตห้ามเป็นรัฐมนตรีแล้วมันจะจบเรื่องเก้าอี้เรื่องมุ้งเลยไงถูกป่ะมันจะไม่มีเลยว่า
อืม
มุ้งนายสมุย
อืม
มุ้งนายเสมอเนี่ยฮะมีสสในกำมือห้าคนและเตรียมเป็นรัฐมนตรีฉันเป็นสสมาห้าปีต้องเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่สสเขตมีหน้าที่ดูแลประชาชน
อืม อืม ใช่
ออกกฎหมายช่วยเหลือประชาชนไม่ต้องเป็นรัฐมนตรี
อ่า ครับ
มันจะจบเรื่องนี้ไงถ้าเขาทำได้นะ
อืม
เพิ่มการศึกษาสร้างจริยธรรมและแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน สร้างการเรียนรู้กับประชาชนเรื่องสถาบันมหากษัตริย์อ่าอันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
นะครับ แม้ว่าเสี่ยอ้ายจะยืนยันว่าการชุมนุมนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อยุทหารปฏิวัติแต่ในความเป็นจริงแนวทางนี้จะไม่สามารถเป็นไปได้เลยถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีการรัฐธรรมนูญคือ เรียกที่ว่ารัฐประหารนั่นไง
อืม
จู่ๆจะมีตั้งคณะบุคคลมา เพื่อบริหารประเทศระยะหนึ่งสามถึงห้าปีร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทำนู่นทำนี่ใหม่ปลุก
อืม
จิตสำนึกให้ประชาชนต่อต้านคอร์รัปชัน
ครับ
สร้างจิตสำนึกเอานักการเมืองเข้าห้องอบสมองออกมา
อืมอืมอืม
ใช่ไหม มันทำได้ยังไงล่ะเพราะประชาธิปไตยมันต้องเดินด้วยการเลือกตั้งมันวิธีเดียวที่จะสุดสถานนั้นคือการรัฐประหาร
อืม อ่า ครับ
แล้ว ทหารบอกแล้วว่าไม่เอา
อืม
นี่แหละครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมเสียดายที่สุดคือไม่น่าเอาตัวเลขมาเป็นตัวพูดไง
อืม
ทำไมไม่ถึงพันมาไม่ถึงหมื่นจะเลิกจัดอ้าว
อืม
มันมันมองนี่อีกมุมนึงไงคือเป็นการกระแสกดดันให้คนต้องไปแต่คนก็ถามมีคนถามผมไง
อืม
เสี่ยอ้ายคือใครพลเอกบุญเลิศคือใคร
อืม
เออไม่ใช่ คุณอภิสิทธิ์ไม่ใช่แกนนำพันธมิตร
อืม
ไม่ใช่นายแพทย์ตุลที่เออก็ยังยังคือคือถ้าเรียงลำดับมายังพอมีรางวัดบ้างใช่ไหม
อ่ายังมีชื่อมาบ่อยๆให้คุ้นหู
เออเออ แล้วเสียอ้ายเป็นใครเขาต้องไปเหรอเนี่ยเนี่ยคือคือคำถามเขาจะอยากเขาอยากรู้ว่ารัฐบาลทำไม่ดีครั้งหน้าเขาก็ไม่เลือกแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วเขาฟังนักวิชาการออกทีวีเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเออเนี่ยจำนำข้าวมันอย่างงี้เขาไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่เขาต้องไปเพื่ออะไร
อ่า เยอะแยะไปหมด อืม อืม
เออแล้วทำไมต้องเอาจำนวนมาต่อรองนั่นน่ะเสร็จเลยอ่า
อืม
เราคุยโม้ไปของเราแล้วให้คุณผู้ชมบ้าง
ครับ
อ่าเดี๋ยวแจ้งรายชื่อผู้โชคดีแล้วของในเรื่องประจำสัปดาห์ครับที่โทรเข้ามาร่วมแสดงความเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฮะ
<laughs> ครับ อ่า เป็นบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับคุณฟ้าโคราชติดต่อกลับที่คุณแอนนะครับหรือส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับเพื่อแจ้งชื่อที่อยู่ฮะที่จะจัดของไปให้นะฮะที่เบอร์นี้เลยครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า สี่ หนึ่ง ภายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับคือพรุ่งนี้นะฮะ
อือฮึ
อืม
เนี่ยถ้ายี่สิบแปดตุลาคมคนมาร่วมน้อยก็คงยุติ แหมมันทำให้คนที่เขา อยู่ร่วมขบวนการ
หงอยไปเลยนะ
ไอ้ต่อต้านรัฐบาลเออเขาจะหงอยไปเลยไงเขาบอกเอ๊ะตกลง
เออกูตั้งใจจะนั่งใจมา
แล้วมันจะเป็นเป็นอะไรพวกกลางๆอย่างผมเนี่ยคือคือพวกกลางๆกักๆอยู่แล้วคบรักรักทุกคนใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าเกิดคนไปน้อยผมรู้สึกว่าอ่ะเอ๊ะตกลงยังไงมันเป็นไปตามโพลเหรอบอกที่คนต่อต้านรัฐบาลมีน้อย
อืม อืม
ใช่ไหมเออมันกระแสมันลดลงจริงเหรอทั้งที่บางทีเวลานั่งดู Facebook หรือเวลาดูในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเออคนต่อต้านรัฐบาลมันก็ยังมีอยู่
อืม
เออนะ
บอกเยอะนี่มามามากมาน้อยเราก็ต้องจัดการให้มันเป็นผลว่ากันไป
เสียดายเสียดายอ่ะประเด็นนะครับเดี๋ยวเราจะว่ากันข่าวปรับครมปูสามถามว่าสังคมไทยได้อะไรบ้าง
มีตัวเลขนิดเดียว ครับ
จากการเป็นรัฐมนตรีใหม่ ได้อะไรไหม
ได้
ได้เห็น
เปลี่ยนที่นั่งคนหน้าใหม่ๆ
<laughs> ได้เห็นหน้ารัฐมนตรีคนใหม่ <laughs>
จะได้รู้จักกันมากขึ้นว่าเขาคือใคร
รู้จักมากขึ้นไหมไม่รู้จักหรอกมั้ง <laughs>
ก็วนเวียนอยู่แถวนั้นน่ะ <laughs> วนเวียนอยู่ที่เดิม
สองข่าววันนี้ที่หญิงไทยจั่วละครแรงเงาเนื้อหารุนแรงเกินไปคุณผู้ชมเคยดูหรือไม่ฮะ คิดเห็นอย่างไรครับร่วมแสดงความเห็นได้ฮะศูนย์
ครับ อ่า
สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า
ครับ
อย่างอื่นมีอะไรไหม หนุ่มคลั่งยาบ้าทุบรถตัวเองยับ
อ๋อ
ต่อหน้าลูกเมียเอ้าแล้วทำไมไม่ทุบตัวเองวะ รถผิดตรงไหน
<laughs>
<laughs> เหตุเกิดที่อ่างทองฮะของข่าวสด คลั่งยาบ้า
อ่า
เออแล้วก็ทุบรถรถโตโยต้าวีโก้สีบอลยับเยิน
ไม่เป็นไรก็เป็นรถของเขาเองเนี่ยเหรอ
อ้าว
รถของเขาเองหรือรถคนอื่นเนี่ย
แต่อย่างน้อยเนี่ยนะ รถ มันไม่ได้ทำผิดโหนี่ผมโกรธแทนรถนะเนี่ย <laughs> เออ เนี่ยนะคนเราเนี่ยนะฮะ บรา
ยาเสพติดทั้งนั้น
บ บราจริงๆเชียว
อืม
<laughs> บราบรามากๆนะครับแต่ก็ยังดีนะที่มันยังไม่ทุบเมียทุบลูกนะ
เออ
เออ
แย่
คือ
แย่จุงเบย
คือเวลาเวลานำเสนอข่าวพวกนี้นี่นะบางทีนะอยากให้แบบมีสื่อห้องนึงโดยเฉพาะเลยนะที่เขาทำเรื่องพวกนี้นะเสร็จแล้วใครที่ค้ายาบ้าให้บอกเนี่ยถ้าเกิดเป็นลูกเป็นเมียคุณ
ครับ
เออเกิดเหตุงี้งี้สำนึกไหม
อืม อืม
ไม่รู้มันจะสำนึกหรือเปล่านะขนาดคนสูบบุหรี่นะมีรูปปอดพังอะไรนะก็ยังสูบกัน
ก็ยังสูบกันเนี่ย
<laughs> เออส่วนอันนี้นะครับเป็นข่าวของต่างประเทศนะฮะ
ครับ
อยาก